ครับพ่อพี่น้องปองปายสุภสุนครับผมสวัสดีที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม ครับตอนนี้ก็พาทีมงานครับจัดระบบไฟใหม่ครับให้กับมินิ14ครับ นี่นะครับไฟโอ้ออกใหม่เลยครับนี่บอร์ดกับไม้ครับ นี่ครับ มินิ14นะครับได้ของใหม่ อันนี้ของออนทัวร์2ก็ ตอนนี้ใส่ทีมงานออนทัวร์2ไปก่อนครับเพราะว่า ผลงานหาบ่ทันได้อยู่มินิ14ครับกับ พอดีถึกจังหวะสองผมกับบ่มีงานครับออนทัวร์2บ่มีงานก็เลยไปแทนนะครับเอามินิ14ไปออกการออกงานก่อนจาก3-4งาน นะครับผมทีมงานตากแดดลุยเลยครับนี่ ครับอาจารย์สายันเราเฮอของใหม่เราอยู่เราก็อยู่นี่ละนี่ มาแรงครับสิไปเป็นกำลังใจให้กับสาวหน่อยเพชรบันแพงแน่นอนครับผม
สวัสดีครับ FC อาจารย์สันครับสันซาวด์ ชาแนลนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
นี่ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์1997ส่วนมินิ14นะครับ
นี่ครับผม
ชื่อมินิอยู่แต่ว่าไม่ วิธีไม่มินินะครับผม
โอ้เวทีใหญ่ครับไฟกระไรเนาะ
ไฟเสียงสีวิธีกว้างปงประชาบ่หอมสายันชื่อผู้ขามาขอน้ำหอมกราบนมัสการ
เพราะว่า ไฟร้ายไหมเขามาช่วงโปรโมทบ่หรือจังไหนหรือเป็นงานจริงจังสิบ่ครับ
จะเบิ่งขายหนังขายตาทีละ
โอ้ครับ
ไฟเขาจะหลายมือเปิดตัวนี่ครับ
แม่นบ่ครับ
บีประมาณ30ตัว
แม่นนะครับ
แต่ออกงานแรกออกงานอีนี้เนี่ยบีประมาณ2ตัว2ตัวยังตีบ่ติดหรอก เอาบอกแม่ปิดเลยบ่ใส่ซ้ำ
นี่ครับทีมงานก็ต้องติดไฟ นะครับนี่ครับเช็คระบบไฟระบบเสียงครับ ก่อนออกการงานวันที่7ครับ วันที่7เนี่ยอยู่ที่อำเภอสิรินธรเราเองครับกับหนุ่มมีซอครับ งานแรกแข่งมันของมินิ14ครับผมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อสำหรับ มินิออนทัวร์14ครับผมอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผมนี่ ครับพาทีมงานติดตั้งแต่เดี่ยวแต่เว้นครับเพราะว่าเมื่อแรกนี้สิไปเป็นกำลังใจให้กับสาวหน่อยเพชรบ้านแพงครับผม
โอ้สวัสดีครับอาจารย์บุญเติมหัวหน้าสันยำตายเลย
ผมจะไป นะครับไป
นี่เศร้าตายแล้วเพราะว่าผมมีงานไปใส่
ชม ทีมงานของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้อยู่ใกล้ๆนะครับ 2-3 โลนะครับ รับรองไปรับชมแน่นอนครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเยือนทิน วนสายันเศร้าครับผม ก็ได้ไปรับชมแน่นอนครับ สิขออนุญาตไปหาถ่ายคลิปอยู่ครับนี่อาจารย์ตะกี้ครับหัวหน้าทีมมินิ14นะครับเด้อนี่เด้อใครจะไปเป็นลูกน้องอาจารย์ตะกี้กับมาเลยเด้อครับเด้อเพราะอาจารย์ตะกี้แล้วกำลังหาลูกน้องอยู่ครับนี่โมมีท่านมีอยู่ตอนนี้ใส่ลูกน้องทีมงานออนทัวร์2ไปก่อนครับผม นี่ครับตอนนี้จัดระบบเสียงระบบไฟเปิดตัวครั้งแรกนี่ต้องบีมพุ่นนะ30ตัวพุ่นครับพุ่นของใหม่พร้อมโอ้อลังการแน่นอนพุ่นอาจารย์ขาวห่อ ตั้งมา3 มื้อ 3 คืนนะว่าท่านเดียวอยู่ว่าท่าน
เห็นได้หลายครับไล่คู่
หาฟืนหาไฟมาใส่ให้มันคักให้มันร่างการไปครับ
ไปเช็คสื่อนะครับสวัสดีครับช่างแม่ครับ
นี่ครับอาจารย์พรลุยติดไฟเองว่าสันอาจารย์พรติดที่ใส่ที่โอ้ติดที่สวยอาจารย์พรเด้อระวังห่างกันหลอดต่อหลอดมันให้มัน
อาจารย์ไฟเป็นยัง เนี่ย
เพื่อความสวยงามคือการผูกผ้าม่านนั่นแหละครับผม ปุ่นเปิดตัวไม้เสียงกลาง4
พอจะเปิดสวิตช์
เสียงเบียด6 เด้อครับเด้อ หางละ
ติดโหลด
6 ใบเสียงกลางหางละ4 ใบขั้นถัดอลูมิเนียมอย่างสวยงามไฟแสงสีอลังการแน่นอน
ครับเนี่ย แอนอยู่ครับ เดี๋ยวจะไปหาเลยครับอาจารย์ใจเย็นครับฝาก
นะครับ
รับงานให้น้องแน่ครับมินิ14ครับนี่ครับ
ไฟก็หลายซ้ำนี่คือเก่าครับ งานเปิดตัวก็หลายงานจ้างก็หลายคือเก่าหลายคือเก่าครับผม
นะครับก็ได้ฝากอาจารย์สันเอาลงฝากลงยูทูบน้ำแน่ครับ
นี่ ครับผมนี่ครับกำลังผม
ติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทร 0872513639 0898492775 จะเป็นลูกขาว ไปดูขาวจะได้กี่เหลี่ยแท้เอาวัวละซื้อขาวตัว ตอนนี้เป็นไฟแสงสีของอันตัวสองอยู่ครับ เดี๋ยวจะพ้นลงแล้ว จะเอาตรงไม้เขาลงผมโอ้ตรงกองไม้
ฮะ ไปพูดไหน
กับขนของหาของมาใส่
ประมาณกับสร้างไม้อยู่มีมันเห็นบนแล้วอยู่ ไปได้อาจารย์ไหม
แต่พูดได้หนึ่งมันไม่เสร็จสีฟ้าเดี๋ยวเอาไปพูดดิ
นี่เครื่องเสียงของครับ คานก็เป็นคานอลูมิเนียมนะครับ
กูเก็บได้สายไฟเลยล่ะ
ราคาเริ่มต้น 8,000 บาทครับ
เก็บได้สายไฟ สายไฟเสียบปลั๊กไฟเขาเสียบธรรมดาเลยไหม
การเพิ่ม 8,000 แล้วก็
อยู่นี่ไหม
แต่เงินกับเพิ่ม 4 หมื่นอีก
สายคอมบ่
นี่สายไฟอยู่ไหม
สายคอมเสียบ มูเตอร์
สายปลั๊กไฟไหม
การเพิ่มจอก็เพิ่ม
นี่ครับ
20,000 โอ้เพิ่มอีกหมื่นเป็น20,000ครับ
นี่ครับข้างในก็เฮาเตรียมระบบไฟ
เพิ่มปั่นเพิ่ม 1,000 บาทครับ เครื่องปั่นกับปั่น
นะครับทีมงานร่วมด้วยช่วยกันทีมงานที่ว่างงานอยู่กุรังเลยครับ
แบบสวยสวยครับใจเย็น
กลับมาซอยกันครับผม นี่ครับระบบไฟใหม่ครับ ยี่ห้อ SPE แล้วครับเนาะจากเสียโก้ ทางโคราช บอร์ดไฟใหม่ระบบ ดิจิตอลระบบจิ้มตัวนี้ เป็น อลังการแน่นอนครับผม ของใหม่ ของใหม่ๆเปิดตัววง
สองนะมาเห็นก่อน
ชุดใหม่ก็ต้องซื้อของใหม่
ตัวสองของงานเห็นจะได้บู๊หรือคนบ่อยมามี แต่อย่าย่ายนาไล่ย่อยเยินครับเบียดสิครับแม่นครับผม
ครับ
ขอปักบูธนะครับบอส
มินิ 14ออนทัวร์อุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ
คนบ้าหอบฟางมาแล้ว
โอ้ ฝาก
ที่เอ็มครับรถแห่กับมีนะครับบริการ
ไปได้ไหมครับ
รถแห่นะครับเปิดข้างเล่นนะครับตู้ละกุ้งแน่นอนครับ
นี่รถแห่ รถแห่ก็ว่างเนอะท่าน
โอเคครับนี่
นี่ครับรถแห่เขาก็ว่างครับรถแห่เปิดขางเด่นเลยนี่12 ล้อครับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม ลุยเลยครับจ้าจ้าครับช่วงนี้ผมมีการมีงานพอดีครับ ฝากไว้นะครับสำหรับมินิ14นะครับก็
สองครับ12,000ครับได้รวมเครื่องปั่นไฟนะครับ
ช่วงนี้ก็ไปบ่มีงานพอดีก็ได้ไปแทนกันครับไปแทน14ก่อน14ก็ต้องหาทีมงานอยู่บ่สั่น ใครสนใจมาเป็นคอนไวมาเป็นมือมิกก็ยังกะติดต่อท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์มาเลยนะครับเด้อสำหรับ อุบลสายัณต์ซาวด์เวทีเครื่องเสียงครับผม
ตั้งแต่บอดไฟกับผ่านแต่ว่า
นะครับ
มีปัญหาคือเราให้ผมเป็น
ตอนนี้กับพากันติดตั้งระบบไฟก่อนเพราะว่าร่องไฟหมดแล้ว ผมเอาไปเบิ่งสาวหน่อยมาแล้วผมนะจะมาลองไฟต่อนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนครับผมที่รับชมเทคนิคครับฝากไลค์กดใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ